สวัสดีค่ะ เปิดโทษทนายตั้มต้องติดคุกกี่ปีถ้าโดนตัดสินว่าผิด ทนายเดชาเผยอัตราโทษทนายตั้มหากท้ายที่สุดถูกตัดสินว่ามีความผิด จะต้องติดคุกกี่ปี แต่ในชั้นนี้ทนายตั้มยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ วันที่ 9 พฤศจิกายน เมื่อเวลา 12:40 น.ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชา ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ สื่อถึงกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มและนางปทิตาเบี้ยบังเกิดภรรยา ผู้ต้องหาถูกจับในคดีหลอก นางสาวจตุพร อุบลเลิศหรือเจ๊อ้อย ให้ลงทุนธุรกิจหวยออนไลน์ 71 ล้าน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีผู้กำกับสน.บางซื่อที่โดนตั้งคณะกรรมการสอบจะมีผลอย่างไรนั้นทนายเดชาบอกว่ามีข่าวแว่วมาถึงตนว่าผู้กำกับนายนี้มีสิทธิ์จะโดนเด้ง เพราะเท่าที่รู้มาผู้กำกับคนนี้เรียนรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊ก จึงมองว่าครั้งนี้เปรียบเหมือนเป็นการกวาดล้างเครือข่ายบิ๊กโจ๊ก ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างทนายตั้มกับ ผู้กำกับนายนี้มีความสนิทสนมกันจนถึงขั้นเข้าออกสน.บางซื่อบ่อยๆ และไม่ว่าอะไรทนายตั้มก็จะไปแจ้งความในพื้นที่สถานีตำรวจนี้ โดยทนายเดชามองว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องของเครือข่ายเส้นสายที่มีคนรู้จัก อยู่ท้องที่ไหนจะไปแจ้งความที่โรงพักที่นั่น หรือที่เรียกว่าโรงพักของเรา ทั้งนี้จากการพิจารณาการถูกแจ้งข้อกล่าวหา ตัวทนายตั้มมีอัตราโทษรวมแล้ว 10 ปี จึงทำให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการควบคุมตัวและส่งผลให้การฝากขังถูกเพิ่มจาก 4 เป็น 7 ฝาก 84 วัน รวมถึงต้องไปดูเรื่องการฟอกเงินที่เป็นคดีต่างกรรมต่างวาระ แต่ในชั้นนี้ทนายตั้มยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีการพิพากษา ส่วนกรณีที่ทนายตั้มจะถูกลบชื่อจากทนายความหรือไม่หลังจากที่มีการร้องให้ตรวจสอบเรื่องมารยาททนายความของทนายตั้มนั้น ทนายเดชากล่าวว่าการถอนใบอนุญาตไม่ใช่เรื่องง่าย การดำเนินการมีขั้นตอน และจะต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดอาจจะใช้เวลา 5-7 ปี ถึงจะลบชื่อทนายตั้มออกได้ และขออย่าเหมารวมว่าแวดวงทนายความจะได้รับความเสื่อมเสีย ต้องมองเป็นรายบุคคล เมื่อถามว่าหากทนายตั้มได้รับการปล่อยตัว จะได้เห็นทนายหรือทีมแอเวนเจอร์ไปรอรับหรือไม่ ทนายเดชาระบุว่า ต้องดูสถานการณ์ก่อนเพราะกลัวทัวร์ลง และต้องดูกระแสก่อนไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำ ขอบคุณที่นิวค่ะ